สวัสดีครับ สวัสดี คลิปนี้เราจะมาดูว่า อ่า
หัวกูไหล
ทัวร์ ทัวร์นี้มีกี่คันนะครับ ซึ่งปิดท้ายด้วยรถ ambulance นะครับ มีรถ ambulance ปิดท้าย
ไปปั๊บกับมึงหาละ
แต่นี่มีรถทัวร์รถบัส
ไปหาย
โชคสงบ มาจากไหนพิษณุโลกโอ้โห โหนี่เขาจะไปเที่ยวไหนกันนี่ นี่นะครับ เราจะไล่แซงทีละคันนะครับหนึ่งคันนะครับ นี่คันที่สอง
อันนี้กับแกมมา
อุ้ยทำไมมันเยอะจังอ่ะ โอ้ รถเยอะแท้ มีแต่คันสวยๆ สองคันนะครับ สามคัน นี่โอ้โห เขาจะไปไหนกันเนี่ยมันคันมันหลายแถ อืม สามคันพี่น้องสามคันแล้ว อู้แต่ละคันสุดยอดเลย สี่คัน โอ้ นี่พาพี่น้องวิ่งไล่ดูรถทัวร์ <laughs> นี่ครับ
เออเนี่ยคือว่าทำไมคนเขาเยอะ
สามคัน นี่คันที่สี่ครับคันที่สี่ คันที่สี่พนาลิน ปะ สุดยอดเลยมีจะคันก็จะเจ้าเลยวะ รถทัวร์เนี่ยคันละล้านกว่าบาทมือสอง นี่
จะ
นี่
ไปสูงหนาผา
นี่ คันที่ห้าครับคันที่ห้า
สิพัด
คันที่ห้าพี่น้อง
ไม่ได้บ้านน้อยหน่อย
แซงไหนบ่ อืด นี่คือคันที่ห้าครับ
วัดห้วยมงคล
เรือสุดยอดเลย ไม่ ตกลงรถทัวร์เจ้าพ่อใหญ่นี่แล้วเจ้าหยาดรถเราเหยียบเบรกเฉยเลยโอ้ ร้อนผมเลยพี่น้อง เราถึงรถทัวร์เบียดเขามากครับ อุ้ย
ยืนอยู่บนเรื่องบนแม่ยอดที่แบบ
นี่คันที่หกครับ
บรรยากาศดีมาก
คันที่หก อุ้ย อุ้ยบิ๊กไบค์ออน คันที่เจ็ด นี่คันที่เจ็ด คันที่แปด อาด โอ้คันที่เก้าคันที่สิบอะไรอันคันอยู่ซ้ายมือยังนี่ <laughs> นี่คันที่เก้า บ้า แต่ละคันโอ้มีทุกจังหวัดเลยทะเบียนขอนแก่นนครราชสีมาเอ๊ มีทุกจังหวัดอ่ะ
โคราช
เข้าเจ้าไปใช้วะนี่ เข้าเจ้าสิไปใช้มาหลายแท้ นี่ครับ
แสวงบุญ
มีรถเอ่อน้ำขบวนพร้อม นี่ มีรถตำรวจนำขบวนพร้อม พี่น้อง
ไม่เป็นอะไรเขามา
โอ้โห สิบคันครับ สิบคัน สำหรับคลิปนี้ อันนี้เฮ็ดคลิปนับรถทัวร์ให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> เอาจากสี่นาทีเนาะ
ต้องมีการเลย